เอาละครับก็วันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมเหมือนเดิมนะครับ NPS วันนี้ก็คงแบบว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่31มันก็คงจะเป็นวันสุดท้ายของปี2 0 2 0ซึ่งผมมาทำคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเก็บไฮไลท์มันก็แปลว่ามันก็คงเป็นคลิปสุดท้ายของผมแล้วนะครับสำหรับปี2020 คลิปหน้าคลิปต่อไปมันก็คงจะเป็น2021แล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ mm hmm. เพื่อให้มันถึง1 1,000ัพับฝากด้วยนะครับใครที่เข้ามาดู และก็สำหรับใครที่ไม่มีแคนหรือว่าอยากเข้าแคนพี่ก็สามารถเข้ามาได้นะครับแล้วคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้บอกว่าพี่ผมขอเข้าแคนด้วยแล้วผมจะตอบคอมเมนต์นั้นนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าแคนก็ต้องเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับถึงจะเข้าได้สำหรับแคนผมมันก็เป็นแบบว่า มันเป็นแคน nps แบบว่ามันเป็นแคนอะไรวะหน่วยแบบว่าเขาว่ามันเป็นแคนหน่วยปีศาจอะสำหรับใครที่อยากเข้าก็ต้องเปลี่ยนชื่อมาก่อนนะครับแล้วถึงผมจะรับเข้าสำหรับแคนนี้ผมก็แบบว่าสร้างสร้างห้องแชทมาแล้วนะครับแต่ก็มันแบบว่ามันก็ยังไม่มีคนเปลี่ยนชื่อมากสักเท่าไหร่ก็เลย ไม่ได้เอาเข้าเลยคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่สำหรับใครที่อยากเข้าก็เข้ามาเลยเข้ามาได้เลยนะครับแคนผมยินดีต้อนรับสำหรับการพูดเนี่ยก็จะหมดเพียงเท่านี้นะครับขอให้สนุกกับคลิป Telling all your friends, you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about this, but they're talking to an enemy. I've been broken down, like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah. I want fair play. I don't wanna crash, land like an airplane. I Want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder my bed got colder and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Well, I pray for the rain when our skies were blue. I'm I'm still in love, I know so are you. Let's talk tonight and we can talk it through. I see Dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to ride it. in my eyes. But so it's the sky. Tell me if I'm lost in all the days it took I can I like without a second look See, you're freezing. You know, I'll stop your bleeding. Let's not make this hard. Let's just restart. Messed up badly. How this all happened. This world's a mess. So please don't leave. I don't wanna get closer, I see dead eyes on